โอมชัน วันนี้วันที่ห้า เดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบสองเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานในขณะที่มีชีวิตอยู่ที่บ้านกับครอบครัวของลูก ลูกจะต้องเติมเต็มการรับผิดชอบกับทุกๆคน ให้มีการสละละทิ้งอันไม่มีขีดจำกัดครั้งหนึ่ง แล้วก็สร้างรางวัลสำหรับยี่สิบเอ็ดชาติ คำถามของเมอรีในวันนี้ในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว ลูกควรจะจดจำอะไรเพื่อที่ลูกยังสามารถอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำได้ คำตอบในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่วให้จดจำว่าลูก คนนั้นคือผู้แสดง แล้วเดี๋ยวนี้ลูกนั้นก็จะต้องกลับบ้าน พ่อเตือนลูกๆถึงสิ่งนี้ ลูกๆพ่อได้มาที่จะพาลูกกลับบ้าน การคงอยู่ในสำนึกรู้นี้ก็คือการอยู่อย่างมันมนาบาป และมายาจีบาป นี่คือการแสวงบุญทางจิตวิญญาณซึ่งพ่อสอนลูก คำถามที่สองอะไรคือคุณสมบัติที่จำเป็นจะต้องมี ในการรอดพ้น อะไรคือคุณสมบัติที่มี ที่ต้องการสำหรับมีการรอดพ้น คำตอบคำสรรเสริญของการอยู่อย่างเต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมด และสิบหกองศาสมบูรณ์เต็มคือคุณสมบัติที่ลูกได้รับจากพ่อ ที่ลูกนั้นต้องการสำหรับการรอดพ้น สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก อย่าได้มีความเสียใจเกี่ยวกับสิ่งใดๆ ให้สายสติปัญญาของลูกคงอยู่อย่างชัดเจนตลอดเวลา ให้ปกป้องตัวลูกเองจากการบดบังต่างๆของลางร้าย จุดที่สองให้เติมเต็มการรับผิดชอบของลูก กับ บ้านของลูก อย่าได้ไม่ชอบใคร ให้อยู่เหมือนกับดอกบัว แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าและทำให้ทุกคนเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้า พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้โลกด้วยหัวใจที่ใหญ่ และเก็บเกี่ยวผลทันทีและเป็นผลทางปฏิบัติของงานรับใช้ ซ้ำขอให้ลูกนั้นเป็นผู้รับใช้โลกด้วยหัวใจที่ใหญ่และเก็บเกี่ยวผลทันทีและผลทางปฏิบัติของงานรับใช้ บางคนผู้ที่ทำงานรับใช้ด้วยหัวใจที่ใหญ่ก็ยังจะเก็บเกี่ยวผลของงานรับใช้ทันทีทันใด ในหนทางที่ใหญ่โต เมื่อไรก็ตามที่ลูกทำงานใหญ่ๆทำมันด้วยหัวใจที่ใหญ่ แล้วก็ยังมีหัวใจใหญ่ในการที่จะทำคนอื่นให้มาเป็นผู้ที่ร่วมมือ อย่าได้มีหัวใจที่ เหี่ยวเฉา ไม่ว่าอยู่กับตัวลูกเองหรือกับดวงญาณที่ร่วมมือ โดยการมีหัวใจที่ใหญ่ฝุ่นผงก็จะเปลี่ยนเป็นทอง แล้วเพื่อนร่วมทางที่อ่อนแอก็จะกลับมาแข็งแรงได้ ความสำเร็จนั้น ที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้ สำหรับสิ่งนี้ให้อุทิศฉันฉันฉันแล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้รับใช้โลก ผู้ที่มีหัวใจที่ใหญ่ได้ คติพจน์ การเปลี่ยนแปลงข้ออ้างให้เป็นการแก้ไขนั้นก็คือการมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวก สำหรับคนอื่นๆการเปลี่ยนแปลงข้ออ้างให้เป็นการแก้ไขก็คือการมีความคิดที่เป็นบวกและบริสุทธิ์สำหรับคนอื่นๆอัจฉะ โอมชานติ